นี่ยำหกไข่เหรอ
ใช่ค่ะหกไข่บวกแซลมอน
โอ้ยหกไข่บวกแซลมอนบวกหมูยอนะครับ
แต่ว่าเป็นไซส์หมึกไข่ไซส์พิเศษค่ะ ไซส์สองร้อยบาท อ่านี่เรียบร้อยหกไข่
อ๋อ หกไข่หกไข่ หกไข่หมูยอ น่ากินมากเลย
ด้านซ้ายมือหนึ่งเลยค่ะ คิวที่เจ็ดค่ะ เจ็ดมาอยู่ไหมคะเจ็ด
เพิ่งจะคิวที่เจ็ดนะฮะ
อ่า ไปไหนแล้วหมึกไข่กุ้งสดอ๋อ ค่ะ
หมึกไข่ขายดีมากนะครับ
หมึกไข่เฉพาะหมึกไข่กับไข่ปลา
อืม
หมึกไข่กุ้งสด
ดูบินเยอะมาก
ส่วนมากจะออกตระกูลไข่อะค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้ก็
พวกปูม้าอะไรเงี้ยจะเป็นรองเลย
ถ้าพวกไข่ไข่นี่จะขายดี
ใช่ค่ะหมึกไข่กุ้งสดไข่ปูอันนี้ไม่ล้า
ตอนนี้คิวประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ
อันนี้สามร้อย
ไหวไหม ไม่ไหว cancel ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ ตอนนี้บิน
ก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าลูกค้าเขาไม่รู้เขาก็จะมา มันก็จะมาซื้อนะฮะแต่ว่าเขาจะต้องบอกว่าทางร้านจะต้องบอกว่าเออรอประมาณชั่วโมงกว่า บางคนเขาก็รอได้บางคนก็รอไม่ได้นะครับ
จ้า อันนี้หมึกไข่กุ้งสดไข่ปูค่ะ
ครับ โอ้โห ยั่วๆทั้งนั้นเลยเมนูแต่ละเมนู เด็ดเผ็ดมัน
ถ้าลูกค้าจะเอาอะไรนี่เป็นเมนู
นี่ครับ หน้าร้านก็จะมี แอดมินแนะนำโอ้โหปูใหญ่อีกแล้วครับ จะมีแอดมินแนะนำว่าจะเอาอะไรไซส์อะไร มีอะไรบ้างวันนี้นะฮะ ถ้าไม่เอากระดองได้ป่ะ ก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้ แต่บางคนเขาก็ชอบกินมันตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันตัวหลังปู ราดกับน้ำยำขูดๆเขาบอกมันมันมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ หอยแครงวันนี้แดงมากน่ากิน
อันนี้ปูม้ากุ้งสดเอ้ยปูม้าหอยแครงนะคะ แล้วก็ไข่ปลาค่ะ
อือฮึ ใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยเจ้านี้มาจาก
อ๋อ
สามร้อยยอดนะคะทั้งหมดกี่กล่องแล้วนะเต้ เจ็ดไหม อันนั้นสาม
เจ็ดกล่อง ใหญ่อย่างนั้นเลย
ห้าห้ากับ
แปดกล่อง
ใช่เหรอ อันแรกสองสามสี่ห้าถึงมีปูม้าอีกอันนึง เขาเขา เขามียกร้านอ่ะ มียกร้านสองแล้วก็ปูม้าอีกอ่ะ อันนั้นผลไม้รวมสอง ที่ว่าทำผิดไข่อ่ะ อืมเก้าโมง นี่คิวที่เจ็ดค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่ะ เน้นไข่ปลามากลูกค้ามาจัดไข่ปลาเยอะมาก
อืม
นี่ค่ะ
ไข่ปลา
เต้สี่ร้อยนะกระปุกนี้ แซลมอนปูม้า
ปูม้าอีกแล้วครับ
สี่ร้อย เนื้อล่ม
อ๋อ
เนื้อล่มค่ะ
ถ้าไหนไม่ไม่มาตรฐานเจ๊ทิ้งเลยเนาะ
ค่ะจริง
โอเคครับ
ไม่โอเค
ก็ดีครับก็ดี
เดี๋ยวเราก็ไปแจ้งทางแม่ค้าเขาก็จะชดมาให้
อ๋อก็เคลมให้ได้
ได้ค่ะเขาก็เคลมให้เรา บางทีก็ไม่บอกหรอกถั่วๆกันบางทีเขาก็ลดให้เราบ้างแถมมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แต่สดจริงมันจะต้องสีนี้อันนั้นมันเนื้อมันล่มค่ะ
อุ้ย ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่มาก
มันก็เป็นปูเป็นแหละแต่บางทีเราน็อกน้ำแข็งแล้ว เนื้อมันล่มมันไม่ค่อยมี
อ่าฮะ ใช่
ก็ไม่เอา
เนื้อล่มนี่คือเนื้อมันเนื้อมันน้อยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เน่านะมัน
เนื้อมันเนื้อมันเละ ใช่มันไม่เน่าแต่เนื้อมันเละกินแล้วมันได้อรรถรส
เออแต่เนื้อมัน อ๋อเนื้อมันเละเฉย
เราต้องกินของที่เน้นๆ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จก่อนไงเดี๋ยวพี่หนึ่งโทรตาม กี่คิวเต้ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้คิวอยู่ที่สองชั่วโมงแล้วนะ
ลมไม่มีกั้นนะ ไข่แมงดา
นี่ไข่แมงดาด้วย
ตามด้วยแซลมอนค่ะ เป้อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ
คิวอยู่ที่สองทุ่มแล้วนะครับ
อันนี้จะเกือบสี่สิบบินแล้วเนี่ย
อืม
ขนาดวันนี้ยำไวนะยำก่อนสี่โมงอีกอะ เสร็จแล้วยำเลย อ่าเมนูต่อไปค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ปูม้าสดสองร้อย
ปูม้าอีกแล้วครับขายดีครับปูม้า
แต่ไซส์ใหญ่เลยอ่ะ เปลี่ยนลูก
<laughs>
ไม่เมื่อกี้อ่ะยังงงๆเอ๊ะใช่เปล่าวะใช่พี่โจเปล่าวะ
นึกว่าตัวปลอม อ่า
คิดว่าไม่ใช่
ครับ ปูม้าอีกแล้ว
ปูม้าออกดีมากเลย
คุณนี่ปูหายากไหมประจวบ
ก็ค่อนข้างพอสมควรค่ะบางทีเรือสองวันนี้เราต้องตุนถังเลยนะ
เหรอ ต้องแย่งกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่เราจะ
เพราะร้านยำประจวบเยอะ
แต่หนึ่งหนึ่งจะสั่งเจ้าประจำไงเขาจะโทรมาหาเราก่อนเลยว่าเอาปูกี่โลเลย
<laughs> อ๋อมีเจ้าประจำ จองล่วงหน้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามัดจำล่วงหน้าเลยจะชัวร์กว่า <laughs> จ่ายมัดจำไปเลย
<laughs> ใช่ จองเราก็จ่ายเลยมาถึง
อ่าจองล่วงหน้าจ่ายมัดจำจบยังไงก็ต้องได้
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้อ่ะ
ลูก ลูกค้ามีกินแน่นอน
ก็ต้องให้เราก่อน ส่งที่ไหนอ่ะ ทำไมอ่ะให้ไปส่งที่ไหน
เปิ้ลสั่ง iPhone เหรอเปิ้ลสั่ง iPhone เหรอ
อันนี้สองร้อย
ครับ
เสร็จสับเรียบร้อย คิวที่แปดค่ะ
ปีที่แปด เพิ่งจะแปดเองตั้งนานแล้ว
กุ้งสุก
ตั้งแต่สี่โมง <laughs>
จ้ะ ตัวกุ้งสุกนี่พี่หนึ่งจะแยกน้ำยำพร้อมทานไปนะคะ กับผลไม้รวมข้างล่างอะนะสองเซตใหญ่ อันยกร้านนี่ยำเลยใช่ปะคะ
ครับ
รวมนี่คือยกร้านนะคะที่ร้านอ่ะรวมคือต้องบอกเองนะคะลูกค้าจะทานอะไรจดรายละเอียดนะคะ ได้ค่ะถ้าแงะถ้าแงะไหวนะคะ
อ๋อเหรอ
จะแงะไหวไหมคะ ของพี่เปิ้ล
จะจะใส่อะไรบ้าง
เปิ้ลไหนอ่ะอ๋อพี่เปิ้ลรอแป๊บนึงยังไม่ถึงเลยอ่ะพี่เปิ้ล คิวที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าที่จดสองคนอ่ะ
ใช่ไหมคะ
คิวที่เท่าไหร่น้องมันบอกป่ะ
เลือกได้ครับ
เปิ้ลจำได้ใช่ไหม อืม
ถ้ารวมใส่แล้วก็จดมาด้วย
อ๋อนี่ไงจดมีอยู่
ใช่ รวมใส่แล้วก็จดมาด้วย
แป๊บนึงนะพี่เปิ้ลนะ
เพราะว่าถ้าไม่จดก็จะให้ยกร้าน
พี่เปิ้ลจะกลับทับแกเหรอ เห็นน้องมันบอกอยู่
ไม่ใส่อะไรมั่ง
นี่บินเพียบแน่ดูก่อน
อ๋อห้าไข่
พี่เปิ้ลสั่งอะไร ใครมาสั่งอ่ะ
ว่าไงครับ